แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยที่ไม่ออกจากบ้านโดยที่ไม่จำเป็นนะคะทั้งนี้นะคะคือรายการของเราเนี่ยก็จะพร้อมที่จะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือว่ารายการต่างๆในสถานีให้คุณผู้ชมได้ติดตามแบบนี้ทุกวันค่ะเอาละค่ะเราไปจับกระแสแรกกันวันนี้ไปติดตามการแถลงข่าวของสคบเมื่อช่วงสายที่ผ่านมากันหน่อยนะคะสำหรับสถานการณ์โควิด -19 หรือว่าโควิด -19 วันนี้พบว่ามีคนไทยติดเชื้อเพิ่มขึ้นค่ะคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นในจำนวน 127 รายทำให้ตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ตัวเลข 1,651 รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 1 รายทำให้ตอนนี้นะคะประเทศไทยเราเนี่ยมีผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 ไปแล้ว 10 รายค่ะ มีรายงานด้วยนะคะว่าผู้ที่เสียชีวิตรายที่ 10 คนนี้เป็นนักดนตรีแล้วก็เป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้เนี่ยนะคะก็เรียกว่ากำลังบำเพ็ญกุศลอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามแต่ว่า รายงานบอกอย่างนี้บอกว่าผู้ป่วยคนนี้ก่อนเสียชีวิตเป็นชาวไทยผู้ชายอายุ 48 ปีเป็นนักดนตรีก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะแล้วก็เขาเนี่ยก็มีโรคประจำตัวหลายอย่างอย่างเช่นเบาหวานไวรัสตับอักเสบบีมะเร็งลำไส้ซึ่งก็ได้รับการผ่าตัดแล้วก็เคมีบำบัดไปแล้วก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่ากลุ่มที่มีโรคประจำตัวเนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของการที่จะติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 อยู่แล้วทีนี้นะคะ ผู้ป่วยเนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิตก็ทราบว่าตัวเองเนี่ยมีอาการตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมตอนนั้นปวดท้องไอมีไข้หายใจหอบแล้วก็ได้นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาสารคามตั้งแต่วันที่ 26-30 มีนาคมปรากฏว่าก็รักษาไป 5 วันสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็เสียชีวิตจากภาวะระบบหายใจล้มเหลวค่ะนี่คือคนที่ 10 นะคะที่เสียชีวิตจากโควิด -19 นะคะคุณผู้ชมคะคนที่เสียชีวิตคนนี้อย่างที่รายงานกันไปว่าเขาเป็นชาวมหาสารคามแต่ตอนนี้ที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ยนะคะพบปัญหาเล็กๆปัญหาหนึ่งปัญหาเล็กๆที่กำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่เมื่อวัดวัดหนึ่งที่สารคามค่ะคุณผู้ชมเขาติดป้ายไวนิลขนาดใหญ่เลยว่าไม่รับจะเผาศพคนที่ป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคโควิด -19 ไปดูกันหน่อยค่ะนี่คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นป้ายขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะวัดนาควิชัยประกาศหยุดรับศพชั่วคราวมาบำเพ็ญกุศลที่วัดนาควิชัยและภาพนี้เองค่ะคุณผู้ชมมีการแชร์ออกไปในโซเชียลจำนวนมากประกาศนี้ชัดเจนตัวเบอร์เรอร์เบล่าอย่างที่เห็นเขาบอกว่าอย่างนี้บอกว่าวัดเนี่ยหยุดรับศพชั่วคราวที่จะมาบำเพ็ญกุศลที่วัดนาควิชัยไม่รับศพมาประกอบพิธีฌาปนกิจศพเลยแล้วก็ไม่รับศพคนตายจากโคโรนาคุณดู นะคะนอกจากนี้นะคะประกาศเนี่ยเขาบอกว่าจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็ลงประกาศไว้เมื่อวันที่ 28 มีนาคมนะคะคณะกรรมการชุมชนนักวิชัยโอ้โหพี่น้องประชาชนชาวมหาสารคามหรือว่าจังหวัดอื่นหลายคนข้องใจค่ะว่าเอ๊ะวัดเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจติดป้ายขนาดนี้นักข่าวไปถามเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมันเรื่องมันมีอยู่ว่าทางคณะกรรมการชุมชนก็มีการประชุมกันแล้วมีมติให้ทางวัดงดรับจัดงานศพนะคะแล้วก็มีการทำป้ายขนาดใหญ่อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่ก็บอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของวัดไงโยมที่จะรับหรือไม่รับก็ได้วัดนี้มีมากมายเผาวัดไหนก็ได้นะคะเจ้าวาดบอกว่าแหมพระก็กลัวนะเณรก็หวั่นถ้าเกิดพระติดเณรติดเนี่ยจะทำยังไงใครจะรับผิดชอบเอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะก็ทำให้ชาวบ้านหลายคนออกมาโจมตีที่วัดเนี่ยนะ ไม่ยอมรับศพเพราะว่ารู้สึกว่าแหมมันก็เรื่องของน้ำจิตน้ำใจเหมือนจะเป็นการซ้ำเติมไปหรือเปล่าแต่ยังไงก็ตามนะคะทางวัดเนี่ยบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นมติของชุมชนก็คือมีเข้าที่ประชุมกันแล้วเพราะว่าบางคนเนี่ยก็บอกว่าเผาได้บางคนก็บอกไม่สบายใจเลยคือนอกจากที่ทางเจ้าอาวาสเนี่ยจะบอกว่าเป็นมติของคณะกรรมการชุมชนแล้วยังมีอีกเหตุผลหนึ่งเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังว่านิยมมันเป็นเพราะเตาเผาไฟฟ้าของวัดเนี่ยมันก็ชำรุดด้วยก็ต้องมีการปิดซ่อมกันไปนะคะก็พานักข่าวเนี่ยไปดูเตาเผาว่านี่ต้องซ่อมกันจริงๆมันก็ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันปีนึงเนี่ยไม่ซ่อม ซ่อมเนี่ยนะคะไม่ต่ำกว่า 4-5 ครั้งลักษณะนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำนักงานพระพุทธศาสนาของจังหวัดมหาสารคามเดินทางไปพบเจ้าวาดเลยค่ะไปขอพูดขอคุยขอความร่วมมือท่านครับท่านขาช่วยปลดป้ายหน่อยได้ไหมเพราะตอนนี้มันทำให้สังคมเนี่ยมองว่าวัดไม่ดีแล้วก็จะส่งผลกระทบไปถึงวัดอื่นๆหรือว่าเรื่องของ ความศรัทธาในศาสนาพุทธหรือวัดต่างๆว่าทำอย่างนี้ได้อย่างไรนะคะทีนี้พอข่าวมันออกไปแบบนี้นอกจากชาวบ้านบางคนที่รู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะจากการที่วัดเนี่ยมีการประกาศติดป้ายตัวเบลเลอร์เบล่าอย่างที่ผู้ชมได้เห็นมีอีกท่านหนึ่งค่ะออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนั่นก็คือพระมหาไพวันวรวโนพระมหาไพวันนี่นะคะท่านก็มีการโพสต์ Facebook พูดถึงเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นนี่ก็คือโพสต์จาก Facebook ของพระมหาไพวันนะคะพระมหาไพวันโพสต์ค่อนข้างจะยาวบอกว่าอาตมาเนี่ยเห็นภาพนี้ละเพราะว่ามีคนส่งมาให้ดูแล้วก็เห็นนะคะว่าป้ายเนี่ยวัดเอาขึ้นป้ายอย่างนี้นะคะคือขอทางขอให้วัดเนี่ยเอาป้ายนี้ลงแล้วถือเป็นเรื่องที่ดีที่จะหยิบเอากรณีนี้ขึ้นมาพูดเพื่อฝากแง่คิดและฝากคำขอร้องไปถึงวัดอื่นๆทั่วประเทศ ท่านก็บอกว่าอยากจะเตือน อย่างกัลยาณมิตรว่าตอนนี้นะคะชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนกันมากบางคนเนี่ยนะคะทำงานก็ไม่ได้เงินที่มีเก็บก็ไม่พอก็ร่อยหรอเรื่องพวกนี้พระเณรอย่างเราๆที่เอาแต่สวดมนต์ภาวนาอยู่ในกำแพงวัดอาจจะไม่ค่อยทราบอย่างน้อยแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากพระเณรอย่างพวกเราก็ยังมีคนหาข้าวปลาให้ฉันแต่กับชาวบ้านอีกหลายๆคนเขาไม่มีเลยทีนี้พระมหาไพวันท่านบอกว่าถ้ามองอย่างผู้มีสติถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงทองที่เป็นโอกาสดีมากๆที่พระสงฆ์องค์เณรที่วัดและศาสนาจะแสดงความเอื้อเฟื้อความมีน้ำใจการุณตลอดจนถึงความเจือจุนตอบแทนชาวบ้านนะคะซึ่งหลายวัดที่ทำเนี่ยนะคะก็ได้อนุโมทนาชื่นชมกันไปอย่างเช่นบางวัดก็มีจัดโรงทานแจกข้าวแจกน้ำนี้ก็น่าสรรเสริญแต่ทีเนี้ยท่านก็บอกว่า เอาเป็นว่าเรื่องแบบนี้นะคะอย่าให้เขาปรามาสศาสนานักเลยอย่าให้เขามองว่าศาสนาเป็นกาฝากพระเณรเป็นพวกเห็นแก่ตัวดีแต่เอาตัวรอดหรือแล้งน้ำใจก็เลยฝากไปถึงวัดทั่วประเทศถึงเวลาแล้วที่เราต้องเกื้อกูลชาวบ้านเพราะว่าวัดเป็นที่พึ่งไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจก็ตามต้องทำตามคำสั่งของพุทธบิดาท่านให้พวกเราเที่ยวไปเพื่อประโยชน์สูงสุขประโยชน์สุขของคนอื่นไม่ใช่มีชีวิตอยู่เพื่อประโยชน์สุขของตัวเองนะคะนี่พระมหาภวันท่านก็โพสต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของวัดนาควิชัยที่จังหวัดมหาสารคามนะคะที่ตั้งป้ายประกาศอย่างนี้หลายคนไม่สบายอกไม่สบายใจค่ะเพราะว่าในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของโรคระบาดโควิด -19 ไม่มีใครอยากติดแล้วก็ไม่มีใครอยากเสียชีวิตด้วยโรคนี้ฉะนั้นสิ่งที่เราจะไปด้วยกันได้ฝ่าฟันมันไปด้วยกันได้ก็คือน้ำใจความร่วมมือกันแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะทีนี้ไปดูอีกหนึ่งประเด็นค่ะเขาก็ย้ำนักย้ำหนานะคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือคุณรู้สึกไปสนามมวยมาไปผับไปบาร์หรือไปสถานที่เขาบอกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงคุณต้องไปหาหมอคุณอย่าปกปิดข้อมูลไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องนี้บอกเลยว่าแย่มากๆเป็นโพสต์หนึ่งนะคะของ ทันตแพทย์ท่านหนึ่งทันตแพทย์ท่านนี้โพสต์เล่าให้เราฟังบอกว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยมีการรับเคสผู้ป่วยคนหนึ่งตัวของทันตแพทย์ท่านนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์เตือนสติทันตแพทย์ทุกคนบอกอย่างนี้ค่ะมีคนไข้ผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าตอนแรกมาโอ้โหปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัววัดไข้ก็อยู่ที่ 36.6 องศาเซลเซียสมันก็ดูก็ไม่น่าจะมีอะไรนะก็ไม่ได้อยู่ในภาวะเสี่ยงนะไปตรวจร่างกายไปอะไรยังไงเรียบร้อยทีนี้ไปดูปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ฟันเนี่ยมันโยกฟันของเขาโยกแล้วเป็นหนองหมอก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยฟันโยกเป็นหนองก็เลยทำให้ปวดหัวปวดศีรษะไม่สบายได้ ทีนี้ทันตแพทย์ที่จะถอนฟันก็มีการซักไซ้ไล่เลียงถึงประวัติอีกครั้งหนึ่งว่านี่คุณพี่คะมีความเสี่ยงไหมคะอะไรยังไงคุณไข้เนี่ยก็ปฏิเสธหมดเลยแต่ว่าทีนี้ด้วยความแบบสงสัยนะคะคุณหมอก็ช่างสังเกตแอบเห็นว่าคนไข้เนี่ยแต่งตัวเหมือนคนขับแท็กซี่ก็เลยถามย้ำว่าคุณพี่ มีได้ไปรับคนเนี่ยนะคะไปกลับจากสนามมวยบ้างไหมคนไข้ตกใจแต่ก็ตอบนะคะตอบแบบนี้แต่ว่าอ๋อไปสนามมวยมาเมื่อ 2-3 เดือนก่อนย้ำเลยว่าโอ๊ยเนี่ยนะคะก็ไปเมื่อ 2-3 เดือนก่อนมันก็ปกติดีทันตแพทย์ก็สบายใจตัดสินใจถอนฟันให้เพราะว่ารู้สึกว่าเคสเนี่ยฉุกเฉินแล้วมันถอนไม่ยากสรุปค่ะคุณผู้ชมพอถอนเสร็จให้คนไข้กัดก๊อซเอาไว้กันเลือดออกใช่ไหมคนไข้บอกคุณหมอครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเพิ่งไปสนามมวยลุมพินีมาเมื่อวันที่6มีนาคมอ้าวจะบอกตอนนี้ได้ยังไงนะคะไปกับเพื่อนเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยก็ถูกตำรวจตามมากักตัวหมดแล้วแต่ผมเนี่ยไม่โดนก็ขับแท็กซี่ต่อไปเรื่อยๆ 2-3 วันมีฮะไข้ก็ไม่หายกินยาพาราไข้ลดแล้วก็ไปหาหมอบอกแบบนี้คุณหมอตกใจค่ะดึงสติกลับมาแล้วก็รีบติดต่อเจ้าหน้าที่ให้นำตัวไปตรวจเชื้อโควิดเลยปรากฏคุณผู้ชมทราบไหมวันรุ่งขึ้นรอผลตรวจผลเพาะเชื้อเป็นบวกค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าเคสแบบนี้นะคะถ้าสมมุติว่าคุณเป็นพาหะแล้วก็นำเชื้อโรคนี่นะคะไปแพร่ไประบาดสู่ผู้อื่นไม่พอไปติดคุณหมอคุณหมอในประเทศไทยมีกี่คนเพียงพอที่จะรับรักษาไหมถ้าคุณปกปิดแบบนี้คุณหมอ1คนติดแล้วคนสัมผัสใกล้ชิดคุณหมออีกกี่คนที่จะต้องกักตัวคุณต้องคิดแล้วก็ตั้งสตินะคะแล้วก็ต้องให้ความร่วมมือกับมาตรการที่เกิดขึ้นด้วยแล้วก็ย้ำนะคะคนที่ปกปิดข้อมูลเนี่ยผิดกฎหมายตามพรบโรคติดต่อปี 2558 จะถูกปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะคะอันนี้เนี่ยคะต้องจำเอาไว้ว่าคุณไม่ควรทำอย่างนั้นอ่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของคุณวีรกรคำประกอบ จำกันได้ไหมคะว่าเมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองคุณวีรกรเนี่ยนะคะสสนครสวรรค์เนี่ยนะคะ ของพลังประชารัฐถือว่าเป็นบุคคลที่มีน้ำใจมากเพราะวันก่อนเนี่ยมีข่าวเรื่องของไข่แพงไข่ขาดไข่หายคุณวีรกรบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอามาแสนฟองเดี๋ยวผมจะเอามาขายหน้าพรรคผมเลยนะคะปรากฏว่าถูกติดเบรกอุ้ยขายอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้ก็เลยบอกว่าขอยกเลิกไปก่อนตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะว่าคุณวีรกรจะเอาไข่มาขายอีกหรือไม่แล้วก็ที่ไหนล่าสุดค่ะคุณวีรกรนะคะใจดีนี่เลยคุณผู้ชมดูตามภาพคุณวีรกรสสนครสวรรค์เขต2แล้วก็คุณกรวลีแม้นพยัคฆ์แล้วก็ทีมงานค่ะเดินทางไปมอบชุด PPE ป้องกันเชื้อโรค200 ชุดให้กับทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นี่นะคะใจดีสุดๆไปเลยพ่อคุณแล้วก็ ยังมีคุณหมอชนินจารุวัฒนมงคลผอ.โรงพยาบาลนี่นะคะเป็นผู้รับมอบทีนี้คุณวีรกรบอกอย่างนี้บอกว่าก็รู้ไงว่าที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เนี่ยกำลังขาดแคลนชุด PPE อยู่ก็เลยตัดสินใจไปปรึกษาทีมงานก็หามาได้200ชุดเนี่ยมูลค่าไม่เท่าไหร่ก็ประมาณ 110,000 บาทเอาไปมอบให้โรงพยาบาลมอบแค่นี้ไม่พอนะคะยังมอบเครื่องตัวเรียกว่าเครื่องวัดไข้ให้กับสถานีอนามัยในพื้นที่โกรกพระเพื่อใช้งานในพื้นที่อีกด้วยนี่นะคะใจบุญสุนทานใจดีวีรกรจัดให้ค่ะคุณผู้ชมคะเรียกว่าก็ตอนนี้นะคะหลายๆที่เนี่ยก็ มี การร่วมด้วยช่วยกันนะคะจะบริจาคหรือช่องทางไหนไม่ว่าจะเป็นคนดังในแวดวงไหนก็ตามมีเล็กให้เล็กมีน้อยให้น้อยให้น้อยมีมากให้มากให้ตามกำลังนะคะแล้วก็นี่ก็คือจับกระแสในช่วงแรกเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันต่ออยู่กับจับกระแสกับกระเหว่าอมรแต้อุดมกุลในเบรกหน้าค่ะ
ปี่เซียะ สัตว์มงคลของประเทศจีน มีชื่อเรื่องความเป็นสิริมงคล ส่งเสริมกิจการให้เจริญรุ่งเรือง นิวช็อปขอนำเสนอ สินค้ามงคล ปี่เซียะ รุ่นมหาเศรษฐี เครื่องประดับมงคลช่วยเรียกทรัพย์แก่ผู้สวมใส่ กำไลปี่เซียะ รุ่นเรียกทรัพย์ มาพร้อมลักษณะที่ถูกต้องตามตำรานำโชค รูปลักษณ์สวยงาม มีสง่าราศี เสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีให้กับผู้สวมใส่ ตัวปี่เซียะผลิตมาจากโลหะลงยา สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมิของผู้สวมใส่ สายหินมงคล Black Onyx ช่วยให้ใจเย็นเกิดสมาธิในการแก้ปัญหา สะท้อนสิ่งไม่ดีออกไปด้วยลูกแก้วสารพัดนึก2เม็ด เพื่อความเป็นมงคลให้มากขึ้น นิวช็อปใจดีมอบปี่เซียะรุ่นเฝ้าทรัพย์ให้อีก1เส้น ใส่เป็นคู่เพื่อให้เกิดความสิริมงคลมากขึ้นตามตำรานำโชค ตัวปี่เซียะเป็นโลหะชุบทอง สวยงาม สายทำจากหินคาเนเรียนสีส้ม ซึ่งนิยมนำมาทำเป็นสายประคำ โปรโมชั่นสุดพิเศษเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คุณผู้ชม บูชาปี่เซียะรุ่นเรียกทรัพย์1องค์ รับทันทีปี่เซียะรุ่นเฝ้าทรัพย์อีก1องค์ พร้อมด้วยคาถาบูชาปี่เซียะแบบพกพา และผงธูปจากวัดมีชื่อเสียงในฮ่องกง1ซอง ทั้งหมดนี้บูชาในราคา 2,900 บาท แต่นิวช็อปใจดีลดให้เหลือเพียง 1,599 บาทเท่านั้น สินค้ามีจำนวนจำกัด โปรโมชั่นสุดพิเศษนี้โทรเลย 0811402600 ย้ำ 0811402600
มาจับกระแสกันต่อนะคะทักทายคุณผู้ชมทางหน้าจอแล้วก็ใน Facebook Live ด้วยนะคะทักทายกันหน่อยนะคะคุณชิดฉิมเรืองบอกว่านี่หรือพระสงฆ์แห่งพุทธศาสนาก็คงจะพูดถึงเรื่องของวัดนะคะที่จังหวัดมหาสารคามที่เขามีการประชุมกันแล้วบอกอุ้ยไม่รับศพที่ติดโควิดได้ไหมนะคะคุณวาสนาสวัสดีทักทายอยู่นะคะคุณอวนบอกว่าอยากให้ลงโทษคนที่ปกปิดข้อมูลเวลาไปหาหมอให้หนักเพราะว่าบ่อนทำลายชาติเห็นแก่ตัวมากๆใจล่มๆนะคะพี่น้องคะอ่ะไปดูเรื่องนี้หน่อยนะคะจริงๆหลายคนเนี่ยคิดว่าเชื่อแล้วก็เข้าใจแล้วแหละเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการการดูแลรักษาตัวเองไม่ให้เป็นพาหะนำไปสู่การติดเชื้อโรคหรือว่าการระมัดระวังตัวอะไรก็แล้วแต่ไปดูนี่หน่อยเพจของกรมสุขภาพจิตดิฉันนะคะวันนี้จะนำเสนอให้เป็นแบบว่าซาวแท็กนะคะ4ภาคเลยนี่ภาคแรกนะคะภาคแรกภาคกลางหรือเปล่าจ๊ะใช่ใช่ไหม8วิธีป้องกันโควิด -19 นะคะเรื่องของอยู่ห่างไว้ไม่แพร่เชื้อเผื่อทุกคนหรือว่า social distancing ภาษากลางง่ายๆนะคะ8ข้ออยู่บ้านไม่ออกไปเที่ยวงดไปที่แออัดหากิจกรรมทำที่บ้านงดพูดคุยระยะใกล้งดพบปะเพื่อนฝูงเว้นระยะห่าง2เมตรคิดถึงมากไลน์มาหาได้นะจ๊ะหลังไมค์มาเดี๋ยวจะไลน์ให้นะคะไลน์หาพิธีกรก็ได้นะคะตระหนกไม่ตระหนักจะพาไปดูอีกอันหนึ่งขึ้นเหนือไปหน่อยนะคะที่เหนือของเฮานะคะไปดูหมู่เฮาเจ้าเหนือหมู่เฮาเจ้าเหนือเวลาอู้กับเมืองกันแล้วก็ต้องอู้จากนี้กับเจ้า1อยู่บ้านอยู่จอง2จะไปซอกไปที่ไหน3ห้ามอู้ห้ามอยู่กันเป็นหมู่4อยู่บ้านยะการ5ห้ามอู้ใกล้กัน6งดปะเจ้าหมู่7ห่างกันสักหน่อย8กิเติงหาก็ไลน์มาก็ได้เนอะ ขออภัยชาวเหนือนะคะถ้าเกิดว่าสัมบัติสำเนียงอาจจะไม่ได้สักหน่อยนะคะอ่ะไปดูอีสานบ้านเฮาอีสานบ้านเฮานี่ข้อ1เฝ้าเฮือนเซาเลาะเซาเลาะก็อย่าไปเที่ยวไงผู้สาวขาเลาะจำได้ไหมเพลงนี้ดังเซาเลาะก็อย่าไปเที่ยว3อย่าซุ่มกันอย่าเป็นหมู่กันอย่าเป็นหมู่คณะนะคะข้อ4ไปอยู่เมาะแม่แม่เนี่ยคืออยู่บ้านทำงานทำการกันไป5อดเอาเซาภาคก็อย่าคุยกันใกล้ๆ6เซาตั้งวงอันนี้สายเมาเนี่ยนะหยุดก่อนสายปาร์ตี้หยุดก่อน7ห่างกันจักหน่อย8คิดฮอดหลายโทรหาก็ได้เด้อนี่นะคะภาคอีสานไปที่บ้านดิฉันไม่ทราบว่ามีชาวใต้ดูอยู่บ้างหรือเปล่านะคะ8วิธีหลบเลินเมินโควิดหลบเลินนี่แปลว่ากลับบ้านนะคะข้อ1โยเรินโยเรินก็คืออยู่บ้านอยู่บ้านนะข้อ2ไม่ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ3อย่าไปอยู่ที่คนมาก4ทำไรทำที่บ้านไม่รู้ทำอะไรก็ทำที่บ้านนะคะ5งดแล่งกันแค่อย่ามาคุยกันใกล้ๆ6งดพ โบเบือนงดพบโบเพื่อนแบบเหมือนหมู่เพื่อนอย่างเงี้ยเราหยุดก่อน 7 เดินเว้นว่างกัน2 เมตร 8 คิดถึงก็ไล่มานะนี่นะคะซาวแท็กภาคใต้ก็มาเรียกว่านี่คือความพยายามนะคะที่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเรานี่นะคะก็ห่วงใยคุณผู้ชมทุกคนอยากจะให้ช่วยกันดูแลตัวเองเพราะว่าการที่คุณดูแลตัวเองเป็นอย่างดีก็เท่ากับว่าคุณนั้นดูแลสังคมแล้วก็ผู้อื่นด้วยที่สำคัญค่ะวันนี้31 มีนาคมพรุ่งนี้1 เมษายนหลายคนรอวันที่1 เมษายนไม่ใช่วันหวยออกแต่เป็นวันที่ทุกคนจะโกหกได้โดยไม่ผิดบาปจริงๆไม่ใช่นะคะเป็นวัฒนธรรมของภาคของทางตะวันตกเขาวัน April Fool Day แล้วเตือนนะจ๊ะเตือนไว้เลยนะคะใครที่สนุกสนานกับการที่จะโกหกหรือว่าสร้างเรื่องสร้างราวสนุกสนานขึ้นมาเช่นอุ๊ยเราเนี่ยติดโควิดเธอที่นู่นมีโควิดเอ๊ะที่นั่นมีโควิดคุณนี่มีคนป่วยอันเนี้ยคุณระวังไว้เพราะว่าเขามีกฎหมายคุณจะผิดได้ในเพจของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกปท.ของเราโพสต์ข้อความนะคะเตือนนะจ๊ะบอกอย่างนี้วันที่1 เมษายนหรือวันโกหกโลก April Fool's Day นะคะไม่ควรโกหกนะจ๊ะเพราะว่าจะมีความผิดตามพรบขออภัยค่ะพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ จะผิดแน่นอนมาตรา 14 วงเล็บ 2 คุณนะคะนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเนี้ยเสียหายไม่ว่าจะต่อความมั่นคงปลอดภัยของประเทศความปลอดภัยของสาธารณะความปลอดภัยทางด้านเศรษฐกิจของประเทศอะไรก็แล้วแต่คุณผิดหรือแม้แต่มาตรา 14 วงเล็บ 5 ผู้ใดส่งต่อซึ่งข้อความข้างต้นก็ผิดระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับบอกสั้นๆอย่างนี้นะคะว่า อย่าไปทะลึ่งล้อเล่นนะ เมื่อวานพรุ่งนี้เขาเป็นวันโกหกโลกก็จริงนะคะใครที่อำเพื่อนทุกปีเนี่ยก็อำไปแต่คุณจะไปอำด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ไม่ได้ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้เราอัปเดตกันสั้นๆเลยนะคะเมื่อวานเป็นดราม่ากันมาหลังจากที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์พาผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของคลินิกย่านมีนบุรีใช่ไหมไปแจ้งความบอกว่าเนี่ย หนูเนี่ยนะคะติดต่อซื้อหน้ากากอนามัยจากภรรยาของคุณสอนรามแล้วก็เขาให้จ่ายมัดจำไปก่อน 900,000 บาทปรากฏว่าอุ้ยจ่ายไปแล้วตอนแรกนัดรับวันที่ 13 มีนาคมอ้าวทำไมไม่ได้นะคะติดต่อไปก็ไม่ได้ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สน.หัวหมากแล้วก็บอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าได้รับเงินครบนะก็คงแบบถอนแจ้งความก็ได้ปรากฏไม่ต้องรอนานเลยคุณสอนรามเมื่อวานนี้ไลฟ์สดเลยค่ะชี้แจงแทนภรรยาบอกว่าจริงๆไม่ใช่นะมันไม่ใช่เรื่องของฉ้อโกงคือตอนแรกก็ยอมรับแหละว่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของหน้ากากอนามัยจริงๆเพราะว่ามันมีคนต้องการใช่ไหมล่ะแต่ปรากฏว่าหลังจากที่รัฐเนี่ยเขามีการประกาศวันที่ 6 มีนาคมว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยเป็นสินค้าควบคุมนะคะปรากฏว่าเขาก็เลยไม่ขายไม่ติดต่อไม่นำเข้าแล้วแล้วเขาเนี่ยคะทางคุณติ๊กภรรยาของคุณสอนรามเนี่ยก็พยายามติดต่อไปที่คู่กรณีแต่ว่าก็ติดต่อไม่ได้ สุดท้ายนี่เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ฝากเอาไว้แล้วกันนะคะฝากไปให้ทุนตำรวจเป็นตัวกลางให้หน่อยช่วยตามมารับเงินไปหน่อยสุดท้ายค่ะเคลียร์กันละ วันที่2นะคะวันที่2เมษายนเนี่ยทั้งสองฝ่ายเขาก็จะมาเจอกันแล้วก็นัดรับกันอันนี้เป็นข้อความล่าสุดจากทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้โพสต์ Facebook เอาไว้นะคะว่าทั้งสองฝ่ายฝั่งภรรยาของคุณศรรามแล้วก็ฝั่งของคู่กรณีเนี่ยนัดรับเงินแล้วแต่ทีนี้มันมีกลิ่นดราม่าเบาๆคุณผู้ชมเอ้ยเพราะอะไรรู้ไหมตอนที่คุณศรรามเขา live Facebook ชี้แจงเนี่ย ก็มีคนไปว่าทอตัวของคุณติ๊กภรรยาคุณศรรามใช่ไหมแล้วทีนี้คุณติ๊กเนี่ยก็มีการเข้ามาตอบโต้กลับเหมือนกันแบบประมาณว่าด่ามาก็ด่ากลับนะไม่โกงนะจ๊ะอะไรแบบนี้แต่เป็นว่าคดีนี้ก็ปิดไปนะคะเดี๋ยวถอนแจ้งความได้เงินเสร็จก็จบกันไปค่ะ อ่ะจบจากเรื่องของโควิดของหน้ากากอนามัยเราไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเมื่อวานที่ฉันเช็คใน Twitter ปรากฏว่าแฮชแท็กหนึ่งขึ้นมายาวมากเรื่องของไฟป่าเชียงใหม่ มีประเด็นกันอยู่ว่าตอนนี้ที่เชียงใหม่นะคะห่วงใยคุณผู้ชมเชียงใหม่จริงๆเพราะว่าเจอเรื่องของควันไฟควันป่าไฟมันไหม้ที่แถวแถวอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่าเจ้าที่ทำงานกันอย่างหนักมากมันก็จะมีกลุ่มที่เขาเป็นกลุ่มอาสาสมัครหรือจิตอาสาที่เขาบินโดรน เขาก็อยากจะบินโดรนสูงๆเพื่อที่จะเก็บภาพมุมสูงให้เพื่อที่จะให้ดูว่าจุดนี้นะมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะเจ้าหน้าที่เข้าไปหรือยังปรากฏว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมานะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทีมโดรนเนี่ยเขาถอนตัวจากภารกิจนี้แล้วไปดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะในเรื่องนี้เนี่ยมันมีภาพที่เผยแพร่จากโดรนซึ่งเป็นการบันทึกเหตุการณ์ เกี่ยวกับไฟป่าที่กำลังลุกไหม้แล้วก็เป็นวงกว้างเลยใกล้ๆกับวัดพระธาตุดอยสุเทพปรากฏว่าเวลาต่อมาเนี่ยนะคะมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่อุทยานและป่าไม้จำนวนหนึ่งไม่สบายใจที่มีภาพมุมสูงของไฟไหม้ดอยสุเทพออกมาแบบนี้รู้สึกว่าทำให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงกังวลกับความรุนแรงของภาพแล้วก็ทำให้มีการตั้งด่านสกัดไม่ให้ทีมโดรนอาสาเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพน่ากลัวมากน่าเป็นห่วงมากสกัดไม่ให้ทีมโดรนอาสาเข้าไปในพื้นที่อุทยานดอยสุเทพปุยแล้วก็มีการแจ้งว่าขอให้การถ่ายภาพจากโดรนจะต้องรายงานเข้ากลุ่มเท่านั้นไม่ให้เผยแพร่ออกสู่สาธารณะ นะคะเจอแบบนี้คนเขาก็หวังดีไงเขาก็แบบอยากจะช่วยงานเจ้าหน้าที่นะคะปรากฏว่าทางประธานกลุ่มร่มบินอาสาเชียงใหม่นะคะก็เลยออกมาบอกว่าเรื่องนี้นะคะก็ได้คุยกันละหารือกับร่มบินอาสาทีมโดรนอาสาทั้งหมดสรุปอย่างนี้มีมติว่าจะขอยุติการปฏิบัติการร่วมในภารกิจครั้งนี้ จนกว่าจะมีความชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายโดยเฉพาะหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องแล้วเขาก็ยืนยันนะคะว่าเนี่ยที่ทำไปเนี่ยนะคะการเผยแพร่ภาพเนี่ยเป็นเจตนาบริสุทธิ์อยากจะให้เจ้าหน้าที่รู้พิกัดที่ชัดเจนแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าวอยู่เนี่ยจะได้รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ความจริงมันเป็นยังไงไม่มีเจตนาบั่นทอนกำลังใจใดๆของเจ้าหน้าที่เลยแล้วก็ยังฝากเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะอะไรคุณผู้ชมดูภาพ นี่คือภาพเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ในขณะที่เรานะคะกำลังกังวลเรื่องโควิด -19 ระบาดอยู่ในมุมหนึ่งของเมืองของสังคมเรานะคะเจ้าหน้าที่ที่ต้องไปช่วยกันดับไฟป่าเขาทำงานหนักมากทีนี้ทีมโดรนอาสาเขาก็บอกว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้เพราะว่ารู้ว่าเจ้าหน้าที่นะคะต้องทุ่มเทเสียสละแล้วเสี่ยงอันตรายมากขนาดไหนนะคะจนกระทั่งถูกสั่งเรียกว่าจะบอกว่าห้ามก็ไม่เชิงแต่ก็เหมือนเตือนๆว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าเกิดว่าโดรนเนี่ยจะช่วยก็ส่งมาในกลุ่มก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งไปเผยแพร่ทางสาธารณะได้ไหมลักษณะนี้ก็ตามที่เห็นนะคะทำให้หลายคนเนี่ยก็ตั้งคำถามว่า ทำไมจะต้องมีการสั่งห้ามในเมื่อเขาเนี่ยนะคะก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยในการปฏิบัติภารกิจดับไฟป่าในครั้งนี้คุณผู้ชมไปดูแฮชแท็กไฟป่าเชียงใหม่มีคนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแล้วก็เวลาเกิดไฟป่าอย่างนี้นะคะไม่ใช่แค่ความเดือดร้อนมันจะส่งผลมาที่ประชาชนคนอย่างเราเท่านั้นสัตว์ป่าเขาก็ลำบากมีภาพภาพหนึ่งที่ฉันเห็นแล้วดิฉันน้ำตาจะไหลเป็นภาพกระต่ายน้อยคุณผู้ชมไปดูกระต่ายน้อยนี่นะคะที่รอดชีวิตจากไฟป่าเชียงใหม่เนี่ยดูสินะคะอันนี้เป็น มาจากคุณสหายคุณสหายก็มีการโพสต์กระต่ายป่านี้จากไฟป่าเชียงใหม่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปช่วยเหลือแล้วเซฟเชียงใหม่ ไฟป่าเชียงใหม่นี้คุณผู้ชมดูเขาก็เดือดร้อนนะคะ ไฟไปไหม้บ้านเขาอ่ะนะคะเขาบอกโจรขึ้นครั้งเดียวยังไม่เท่าไฟไหม้ใช่ไหมเนี่ยเหมือนกันโอ้โหนะคะก็ส่งกำลังใจให้กับเจ้าที่ที่ทำงานหนักทุกคนนะคะแล้วก็ ส่งกำลังใจนี่ฉันไม่รู้จะช่วยยังไงแต่ได้แต่ส่งกำลังใจจริงๆนะคะให้กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่อ่ะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้น่าจะมีเจ้าหน้าที่ไปดูแลแล้วนะคะเป็นอุบัติเหตุฝาท่อทรุดแล้วมันน่ากลัวมากเพราะทรุดปุ๊บรถล่วงลงไปเลยไปดูกันหน่อยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแถวแถวทางออกเมืองทองธานีภาพนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีรถตู้คันหนึ่งค้างเติ่งอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยดูสิไปไหนไม่ได้เพราะมันค้างอยู่อย่างนั้นนะแล้วมันไม่ใช่แค่รถคันนี้ที่ค้างนะคะปรากฏว่า สักพักหนึ่งมีมอเตอร์ไซค์ของคุณพี่บุญหนาคุณพี่บุญหนาขับแกร็บแล้วเนี่ยนะเบรกไม่ได้ค่ะหัวทิ่มหัวหงายร่วงลงไปทั้งรถแกร็บใครส่งอาหารอยู่ก็ไม่ทันได้รับประทานละค่ะลงไปในสภาพแบบนี้แล้วขนาดความกว้าง1เมตรยาว6เมตรโอ้โหลึกลงไป 2.5 เมตรตอนนี้นะคะแกร็บเนี่ยปากแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะก็ไปดูแลซ่อมแซมกันหน่อยนะคะนี่แหละค่ะก็ทั้งหมดของรายการเราวันนี้สำหรับจับกระแสที่เราจับกระแสของสังคมและเรื่องที่เกิดขึ้นมานำเสนอคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมกันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ